กลับมากันอีกแล้วนะครับกับหนังสือเล่มเดิมครับก็คือคู่มือสะกดใจคนครับโดยคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3แล้วที่เราเกาะหนังสือเล่มนี้มาทำคอนเทนต์ครับ เราก็มาพูดถึงบทที่19กันบ้างบทนี้มีชื่อว่าทำให้ผู้อื่นเข้าใจเรื่องที่คุณอธิบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าบทนี้มันค่อนข้างจะสั้นมากเลยแหละครับผมจริงๆแค่พูดย่อหน้าแรกก็คือจบแล้วล่ะครับหยอกๆคือมันกล่าวไว้ว่าถ้าคุณต้องการให้ใครสักคนตอบตกลงหรือเริ่มลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง กฎข้อแรกคือเขาควรจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรและคุณต้องการให้เขาทำอะไรกันแน่ คือจริงๆมันมีแค่นี้ก็ได้นะแล้วก็ไม่ต้องเขียนอันอื่นมาเพิ่มหรอก ก็แค่นี้มันก็ครอบคลุมทุกอย่างแล้วในบทนี้ แต่เราก็มาพูดถึงสิ่งที่มันเขียนกันบ้างดีกว่าเนาะคือเขาก็บอกไว้ว่า เขาควรรู้บริบทแวดล้อมของเรื่องนั้นหรือก็คือการที่เราจะสนทนาให้อีกฝ่ายแบบเข้าใจสิ่งที่เราอธิบายอ่ะคือเราต้องอธิบายให้เห็นภาพรวมก่อนครับ โดยภาพรวมในที่นี้มันก็ยกตัวอย่างของ เรื่องของคำใช่ไหมล่ะครับอย่างเช่นเราอยากให้คนคนหนึ่งอ่ะจำคำทั้งหมด10คำใช่ไหมอย่างเช่นค้างคาวไปบินอย่างไรถึงผู้เริ่มต้นไม่เคยร้อนมากมายถึงจะเป็นคำที่มันดูแบบสเปะสปะ แต่เราก็สามารถทำให้คำพวกนี้มันเป็นที่น่าจดจำได้ก็คือทำให้มันเป็นประโยคครับเป็นประโยคที่มันมีความเชื่อมโยงกันโดยอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาอย่างเช่น เด็กชาย4คนกำลังอ่านหนังสือเชคสเปียร์อยู่ที่มุมห้องอันนี้คือเรียกว่าน่าจดจำแล้วใช่ไหมล่ะครับคือตัวอย่างมันดูแบบไม่น่าจดจำสำหรับผมเลยนะแต่ก็กลายเป็นว่าการที่เราเอาคำที่มันกระจัดกระจายอยู่เนี่ยเรียงให้เป็นประโยคที่มีการเชื่อมโยงกันก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าดูเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นเนาะในการอธิบายคนอื่นฟังประมาณนี้ สำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่าการที่เราสอนการบ้านคนอื่นนะแล้วก็อธิบายให้เห็นภาพชัดโดยการเชื่อมโยงแบบเนี้ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้จะโคตรบ่อยเลยครับยิ่งกับวิชาคณิตศาสตร์มันก็คือเป็นอะไรที่มันเชื่อมโยงมากๆเลยนะสำหรับผมเนี่ยคือคณิตศาสตร์มันจะมีสูตรวิธีการทำอยู่ใช่ไหมต่อให้มันใช้สูตรอื่นอะแต่มันก็ต้องมีการเชื่อมโยงกันจริงไหมล่ะครับ ก็จะอาจจะแบบว่าเฮ้ยสูตรนี้นะมันมาจากแบบนี้แล้วสักพักนึงมันกลายเป็นแบบนี้คือเปลี่ยนหน่วยอะไรแบบนี้อีกโอเคอันนี้เป็นฟิสิกส์แล้วมันมีการเปลี่ยนหน่วยคูณเลขอะไรแบบนี้เข้าไปหรือ คูณ10กำลังอะไรแบบนี้แปรฐานแบบประมาณนี้ เราก็สามารถทำให้มันเชื่อมโยงได้แต่ฟังผมพูดไปอาจจะงงๆหน่อยครับแต่ถ้าเกิดใครเคยเรียนก็อาจจะเก็ตนะว่าการเรียนพวกคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์แบบนี้มันต้องอาศัยการเชื่อมโยงพอสมควรเลยล่ะครับ คุณก็นึกถึงโจทย์ปัญหาดีครับที่ไม่ใช่ไอ้คนซื้อไมโล500กล่องหรือคนซื้อส้ม100กิโลประมาณนี้ เราก็นึกถึงความสมเหตุสมผลนะในการตอบ โอเคโดยอันนี้เขาก็บอกกลวิธีข้อที่2มาว่า เราต้องให้ความคาดหวังครับ โดยความคาดหวังอันนี้จะเป็นการกล่าวถึงตัวอย่างมากกว่าถ้าเกิดให้ผมพูดได้อย่างเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ การที่เราให้ความคาดหวังที่แบบว่าให้เขาดูมีความหวังมากกว่า อย่างประมาณว่าเราเป็นพนักงานใช่ไหมถ้าเกิดเรา ไปทำงานเนี่ย ถ้าเราโดนบอกว่าเฮ้ยงานนี้มันค่อนข้างที่ยากเลยนะมันยากแบบยากชิบหายอ่ะใครมาทำก็ไม่มีใครรู้เรื่องหรอก ถ้าเกิดผมไปทำงานแล้วโดยที่มีคนบอกแบบเนี้ยคิดว่าผมจะรู้เรื่องไหมล่ะก็อาจจะรู้เรื่องนะแต่ว่า ผมก็อาจจะรู้สึกว่ามันยากจริงๆอ่ะโอ้โหมันไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครบอกมีคนบอกว่าเฮ้ยงานนี้มันง่ายนะ ถึงมันจะดูแบบยากๆในช่วงแรกแต่ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้เอง โดยงานนี้มันอาศัยการจำพอสมควรต้องใช้ประสบการณ์ถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆทำได้แน่นอน พอมีคนบอกแบบนี้ปุ๊บโอ้โหกำลังใจมาเต็มร้อยเลยครับเราก็สามารถทำได้อย่างไหลลื่นเลย มันถือว่าเป็นการเชื่อมโยงกับการให้ความหวังการให้แง่คิดเกี่ยวกับพลังบวกกับเราครับพอเรามีพลังบวกมีไฟในการทำงานมี energy ประมาณนี้ก็ทำให้เราสามารถทำให้เรื่องต่างๆมันดูเป็นค่อนข้างแบบว่าไงเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นมันไม่ค่อยกินพลังงานเราไง แต่ถ้าถามว่ามันใช้ได้กับทุกคนไหมก็ใช้ไม่ได้กับทุกคนหรอกครับเพราะว่าบางคนเองต่อให้เจองานที่ง่ายถ้าเกิดเขารู้สึกทำไม่ได้เขาก็แบบท้อแท้โอเคผมทำไม่ได้ครับผมรู้สึกว่างานนี้มันยากมากเลยแหละครับเราคงไม่เหมาะจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดคิดแบบนี้ก็ไม่แปลกใจหรอกครับเพราะว่าถ้าเกิดคนทำไม่ได้เพราะว่าบางงานมันก็แบบว่าเฉพาะคนจริงๆอะเนาะ แต่สำหรับผมอะไอ้ตอนงานเอ็กซเรย์แรกๆก็คือเหมือนมันจะยากนะแต่หัวหน้าจะบอกว่าเฮ้ยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองแหละอาศัยประสบการณ์ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวก็รู้เป็นสุดท้ายโอเคครับงานมันง่ายจริงครับบวกกับผมก็เรียนเก่งด้วยเพราะฉะนั้นก็ดูง่ายจริงๆแหละ แต่ว่าการทำให้มันถูกต้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอาศัยประสบการณ์เป็นอย่างมากเลยแหละครับคือทำได้มันก็ง่ายจริงแต่ทำให้มันถูกอะมันยาก ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถูกเลยแหละครับเรื่องของความคาดหวัง อารมณ์เหมือน บางทีบางเหตุการณ์มันก็ไปเกี่ยวกับการเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมนะครับ ก็คือไอ้อันเนี้ยก็ยกตัวอย่างของผู้ใหญ่ที่ถูกขอให้ไขปริศนาก็คือแบบสมมติว่าเราเป็นเด็กมหาลัยใช่ไหม ถูกขอให้ไปแก้โจทย์เด็กม.ปลายอ่ะแต่เราไม่รู้ไงว่าโจทย์เนี้ยเป็นระดับม.ปลายเราว่าเฮ้ยช่วยแก้โจทย์ให้หน่อยนะเราเห็นว่าเองทำเองน่าจะพอรู้เองน่าจะพอทำได้บอกแค่นี้ไปเขาอาจจะทำได้จริงก็ได้นะ แบบว่ายังพอแบบว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นโจทย์ที่เรามีความเป็นไปได้ที่จะทำเราก็อาจจะตั้งใจศึกษาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ยช่วยแก้โจทย์ให้หน่อยดิแต่โจทย์นี้เป็นโจทย์ระดับม.ปลายนะครับเด็กมหาลัยอย่างเราก็อาจจะแบบว่า ถ้าเกิดทำผิดมาเราโง่กว่าเด็กม.ปลายหรือเปล่าวะมันคิดแบบนี้ได้จริงๆนะ ก็กลายเป็นว่า มันเพิ่มความกดดันให้เราอะแล้วบางทีมันก็แบบว่าทำให้ พอมีความกดดันเนี่ยมันก็เหมือนประสิทธิภาพเรามันลดลงนะเพราะว่ามันมีความรู้สึกหลายๆอย่างมาก่อขึ้นในใจอะ แล้วมันก็เกิดความรู้สึกที่อึดอัดแล้วมันเหมือนถูกบีบบังคับมาเนาะ ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องของความคาดหวังเนี่ยค่อนข้างจะมีผลพอสมควรเลยในการทำเรื่องสิ่งต่างๆ นี่แหละครับก็คือบทที่19ครับที่ผมพูดถึงคือบทมันสั้นมากเลยล่ะครับและเหมาะกับการที่ผมเอามาพูดไปเรื่อยแบบนี้มากเลยโอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้แหละครับขอบคุณครับ